เคยไปเกาหลีบ่อยไหมครับพี่
บ่อยนะ บ่อยค่ะ
ไปทำอะไรพี่ส่วนใหญ่ไปเที่ยวผับเหรอ
จริงเหรอกิ๊ ปาร์ตี้เหรอ
ไปตี้ไปตี้
เที่ยวผับเหรอ เที่ยวผับเกาหลีมันจริงไหมผมมาชอบมาก
จริงๆไปอ่ะ คือไปเกาหลีคือผับเขาดังมากคลับที่นั่น
อืม
อืม
คือแบบอลังการหลายชั้นเนอะแปดชั้นใดๆ
ครับ
เออ
ก็คือเปิดถึงเช้า สมัยอันนี้คือพูดถึงสมัยที่เราเที่ยวเนอะเออที่สมัยที่ยังไหว
อ่า สาวๆเออ
ไปเกาหลีที่ใดก็คือไปอย่างสวยแล้วกลับอย่างม้าจริง
จริงเหรอ
เช่นยังไงครับเหตุการณ์นั้นเป็นไง
ๆจริง ๆก็คือ ตอนนั้นมีผู้ชาย แล้วเขาก็เป็นเหมือน manager กับพวกแบบ
ศิลปิน
เออศิลปินเกาหลี ก็มีนักร้องบุคคลคนหนึ่ง
อ่า
คนหนึ่งรอ
เหรอดังไหมดัง
ไม่กล่าวถ่าย
นักร้องเลยเหรอ
ไหมดังไหม
ดังอยู่ดังอยู่ดังมากดังดังดังเดี๋ยวบอก
ดังไหมดังดังไหมดังไหม
เออ
หลังไมค์
search เลย
กดชื่อเลย
search เลยเออ
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวพูดเดี๋ยวลั่นเดี๋ยวลั่น
ไม่บอกใครไม่ ไม่ลั่นไม่ลั่น
ไม่เอาหลังรายการเดี๋ยวลั่น
สัญญาสัญญา
ไม่บอกใครเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวดราม่าอยู่แล้วไม่พูด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
สัญญา
ไม่พูดไม่
ไม่ได้
สัญญาสัญญา
พูดดราม่าอยู่แล้ว
เชื่อมันไหม
ไม่เชื่อ
ไม่พูด จริงๆไม่ไม่
กลัวดิไม่ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์
เต็มสิบเต็ม
ถ่ายถ่ายรายการ
เต็มสิบดังขนาดไหน
ร้อย
คือดังสมัยก่อนหรือดังสมัยนี้
โอ้
ตอนนี้ก็ยังดังอยู่
ตอนนี้ก็ยัง
โห
อ่ะก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เขาไปเที่ยวแล้วก็เสร็จปั๊บเออเขาก็เหมือนแบบเราก็ไปเหมือนตีสามดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปกินไอเนี่ยอีปิ้งย่างต่อ
อ่ะ อ่ะเป็น
อ่า
เขาจะเล่นเกมกันไอเหมือนเขาเรียกว่า waterfall ตีสามแล้วนะก็สุดๆแล้ว
เออ
อ่า
ตอนก่อนหน้านั้นเขาบอกเออเดี๋ยวไปส่งที่โรงแรมเขาก็มีคนรถอะไรอย่างงี้
อืม ครับ
อ๋อโอเค สักพักเราก็บอกว่าจะกลับบ้านปุ๊บโอเค you you รอแป๊บนึงนะ I ขอเข้าห้องน้ำคืออ้วกมันจะมามันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
คือมันไม่ถึงอ่ะก็เขาเดินไปด้วยแล้วก็เปิดประตูปุ๊บคือมันไม่ถึงห้องน้ำเล็กอ่ะ
อืม มันพุ่ง
คือเคยเห็นหนังผีป่ะที่มันอ้วกพุ่งแบบอย่าง
อ่า
แล้วมันพุ่ง
เงี้ยปาดหน้าเขาไปไงปุ๊บเฉียวหน้าเขาไป
แล้วเคยเห็นแบบเคยเห็นแบบเดินแล้วปาดหน้าแล้วเรา
อันนี้เขามามาให้อาหารมาเสิร์ฟอาหาร
เอาไม่ผิดเอา
มาให้อาหาร
มาเสิร์ฟ
มาให้อาหาร
มาให้อาหาร
มาเสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหาร
มาเสิร์ฟเหมือนมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพุ่งแบบเฉียดหน้าเขาไปอย่างเงี้ยเลย
อุ้ยเฉียดหน้าศิลปินเลยเหรอ
คือผู้
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เซ็งอ่ะก็เสียใจก็ชอบแต่ก็แบบรู้ว่ามันเป็นมันเป็นแบบมันมันก็แค่แบบนิดหน่อย
เซ็งไหมเซ็งไหม เสียใจไหม
นิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดคุณไม่อ้วกวันนั้นเนี่ยมีสิทธิ์เป็นแบบเกินเพื่อนไหม
หน้า
ฮะ
อ่ะถามตรงๆ
ก็อาจจะได้คุยกันต่อบ้างอะไรอย่างงี้ได้แบ้บเทค
โอ ย
search หน่อย search หน่อย
อะไรอย่างงี้
อยาก
คุณนิกกี้
เขาไม่บอก
เดี๋ยวก่อนหลังรายการหลังรายการบอกบอก
ไม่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 บอกใครสัญญาเพราะว่าเรื่องแบบนี้บอกกันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่เอาไม่เอากลัว
ไม่ไม่ถ้าถ้าบอกปุ๊บทัวร์ลงนิกกี้อยู่แล้ว
เอาดีๆ
ถูก
นิกกี้แค่รู้เองนิกกี้ไม่บอกใครอยู่แล้ว
search หน่อย search หน่อย
แค่พิมพ์พิมพ์ชื่อ
เออ
เออโอเค
จริงเหรอจริงเหรอเนี่ย
จริงจริงจริง
ดังมาก
หน่อยหน่อย
แล้วกูก็คิดไปด้วยว่าต้องเป็นคนนี้
ขอดูหน่อย
เหรอ
ไม่บอกมันผีมึงกับผีจอปาก ไม่บอกหรอกคนอย่างมึงอะ
ผมไว้ใจนะ
เดี๋ยวพอบอกปุ๊บมดดำก็ไปพูดในแฉ
เอ้ยไม่ได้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 
โอ้โหตำนานนี้มันเป็นตำนานที่แบบว่าโอ้โหคุณผู้ชม
เพื่อนยืมโทรศัพท์โทรโทรยืมโทรศัพท์เพื่อน
โอ้โหระดับนะอันนี้คือ
สุดยอด
เออก็ก็ใช่พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่
แต่เราพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเสียหาย
อ๋อถึงว่าแสดงว่าเราอะห้ามพูดถึงบุคคลที่สาม
ได้ ใช่
เพราะว่าผมอะเคยพูดเล่าเรื่องพินิจคุณแล้วหลังจากนั้นอะโอเค
นะนะพี่ได้พี่ได้ชูคุณก็เดินมาเสิร์ฟซุปกิมจิเดี๋ยว
แล้วก็
อุ้ยต่อไข่ต่อไข่ด้วย
แป๊บนึงต่อ
บอกใครด้วยอ่า
เฮ้ยดูดีเวอร์
โอเค
โอ้
อ่
ย
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
า อ๋อแสดงว่าเราอะผีเจาะปากเองจริงไม่ควรพูดถึงบุคคลที่สามเนอะเคยไปออกรายการปอมแปมแล้วก็เล่าเรื่องไปเที่ยวกับพี่นิชคุณอะ
ห้ามห้าม
อ่า
หลังจากนั้นพี่นิชคุณก็ unfollow กูแล้วไงตอนนี้
จริงเหรอ
unfollow กูแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง
แต่ว่าคนนี้เขาไม่ได้ follow คุณไง
เขาไม่ follow ใครเลย
ไม่ไม่ follow
แต่
มั้ง
ใครเลย
แต่ต้องไม่ได้แต่ต้องไม่อุ้ยไม่
อุ้ย
follow ใครเลยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุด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 
ไม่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 ต้องห่วงดาราเกาหลีส่วนใหญ่ไม่ follow ใครอ่า
ใช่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 
อสรมิตร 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 อสรมิตร